คุณผู้ชมคะเรื่องของการดูแลสุขภาพดวงตานี่สำคัญมากๆละเลยไม่ได้นะคะเพราะว่ามันจะกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเราวันนี้มาพูดคุยกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราเลยนะคะคุณนุ่นดารันค่ะสวัสดีค่ะพี่นุ่นคะพูดถึงเรื่องของดวงตาเนี่ยสำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สำคัญที่สุดเลยค่ะ มันไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยนะที่เราจะมองข้ามไป
อืม
เพราะว่าจริง ๆ แล้วในชีวิตประจำวันทุกวันเนี่ยเราตื่นมาเราก็ต้องใช้การมองแล้วใช่ไหมคะแล้วไปตลอดชีวิตเราก็ต้องมองกันไปตลอดชีวิต
ค่ะ
แต่ความเสื่อมมันมีเกิดขึ้นค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะด้วยเอ่ออะไรหลาย ๆ อย่างใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าวันหนึ่งเรามองเห็นไม่ชัดเจนเหมือนเดิม แต่ต้องใช้ชีวิตเหมือนเดิมดูสิคะว่ามันจะลำบากแค่ไหน
อืม อืมซึ่งก่อนหน้านี้พี่นุ่นเคยมีประสบปัญหาเลอะเลือนหรือว่ามองไม่ชัดอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
ค่ะ ค่ะ มีค่ะ เพราะว่าพี่เราต้องอ่านบทเราต้องเอ่อมีแสงไฟบางทีกลางคืนจะต้องแบบว่ามีความมัวจะต้องเพ่งสายตาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
มันมีเกิดขึ้นมากมายเลย
อืม
ขับรถไปบางทีตามัวก็มีค่ะตื่นนอนมาน้ำตาไหลแสบตาคันตามีหมดทุกอย่างเลยค่ะ
โอ้ ค่ะ แล้วพี่นุ่นไปเจอเคล็ดลับตัวช่วยมาได้อย่างไรคะ
ก็ไปเจออันนี้เลยค่ะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ดูแลดวงตา C Byte นะคะซึ่งพี่เนี่ยทานเองทานเองแล้วก็แนะนำลูกค้าด้วยนะคะ
อืม
ลูกค้า Happy Shopping เนี่ยแนะนำกันมาเป็นปี ๆ แล้วนะคะ แล้วก็มีการตอบรับที่ดีมาก
อืม
การันตีได้จากยอดขายที่สั่งเข้ามาซื้อซ้ำซื้อซ้ำกันอย่างล้นหลามเลยค่ะ
อืมแล้วพูดถึงจุดเด่นของ C Byte มีอะไรยังไงบ้างคะ
อันนี้เด่นสุดๆ ก็คือในเรื่องของธรรมชาติ วันนี้ทุกคนนะคะห่วงในเรื่องว่าเอ๊ะทานอะไรเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่าเพราะฉะนั้นธรรมชาติดีที่สุด
ค่ะ อืม
จุดเด่นของ C Byte เลยนะคะ ก็คือเป็นสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆ ที่ใช้เนี่ยนะคะเป็นสารสกัดที่เรียกว่ามีต้นทุนสูงมากๆ เพราะว่านำเข้า
ค่ะ
import มาเลยค่ะจากต่างประเทศนะคะทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ
อืม
มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ลูทีนซีแซนทีนนะคะเป็นสารสกัดจากดอกดาวเรืองจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
ค่ะ
แล้วก็แอสตาแซนทีนค่ะที่สกัดมาจากสาหร่ายสีแดงธรรมชาติจากประเทศอิสราเอล
อืม
รวมไปถึง สาม superfood นะคะ นั่นก็คือสารสกัด sea buckthorn นะคะ สารสกัด acai berry แล้วก็สารสกัดบิลเบอรี่
อืม
ล้วนแล้วแต่เป็นธรรมชาตินะคะ มั่นใจได้ค่ะ
โอ้โฮแล้วเรื่องของมาตรฐานการผลิตล่ะคะ
นี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เราต้องมั่นใจนะคะ เพราะว่า C Byte นะคะได้รับมาตรฐานการผลิตนะคะ ทั้ง จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี นะคะ ดังนั้นไว้วางใจ C Byte ได้แน่นอนค่ะ
อืมพี่นุ่นคะและสำหรับวิธีการรับประทานยากไหมคะ
โอ้ไม่ยากเลยง่ายมาก ๆ ค่ะ เพียงแค่วันละ หนึ่ง เม็ดนี่เห็นไหมคะ เป็น softgel แบบนี้นะคะ แกะออกมา หนึ่ง เม็ดใน หนึ่ง วันค่ะ หลังอาหารมื้อใดก็ได้นะคะ
อืม
ถ้าหากว่าสะดวกสุดเลยนะ เอาจำง่ายสุดก็คือพี่ทานตอนอาหารเช้า
ค่ะ
มันจะได้จบเสร็จใช้ชีวิตได้อย่างสบายเลยค่ะ
อามื้อเช้าทีเดียวจบหลังอาหารหลังจากนั้นก็ใช้ชีวิตด้วยดวงตาที่สวยงามแล้วก็สะดวกสบายของเราเลยใช่ไหมคะและสำหรับผลลัพธ์หลังจากที่พี่นุ่มได้รับประทานไปแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ
เอาเป็นว่าปัญหาต่างๆเนี่ยนะคะที่เคยรู้สึกกังวลเนี่ยมันมีความมั่นใจมากขึ้นใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เรียกได้ว่ามันมีความสดใสมากขึ้นในชีวิตค่ะ
อาเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะเฟรมขอโปรโมชั่นสุดพิเศษให้กับแฟนๆ Nation ที วี เลยค่
งั้นฟังดีๆ ตรงนี้นะคะ ห้าสิบ สายแรกที่โทรเข้ามาตอนนี้นะคะ รับไปค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร C Byte by Happy Life Plus นะคะ หนึ่ง กล่องบรรจุ สามสิบ เม็ดในราคาปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้โทรเข้ามานะคะ ซื้อ สอง กล่องรับฟรีไปอีก หนึ่ง กล่องเป็น สาม กล่อง ซึ่งปกติแล้วราคา สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ วันนี้ลดสูงสุดถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ก็เท่ากับว่าจ่ายแค่ราคากล่องเดียวแต่รับไปถึง สาม กล่องเลยค่ะ
โอ้ โทรได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
โทรมาได้เลยนะคะ แอบบอกค่ะจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ โทรมาตอนนี้ด่วนๆค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง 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 หรือว่าจะช็อปที่ ไลน์ แอดได้นะคะ ไลน์ แอด happy underscore shopping ค่ะ
สำหรับ C Byte นี่ใครสามารถรับประทานได้บ้างคะ
เรียกได้ว่าทุกเพศแล้วก็เกือบทุกวัยเลยนะคะ
อืม
เพราะว่าทุกคนก็จะต้องดูแลดวงตาของตัวเองนะคะ
อืม
แล้วก็มีการใช้งานต่างๆนานาต้องให้ความสำคัญเรื่องดวงตามากๆค่ะ
ค่ะ ใช่ เพราะว่าเราเนี่ยแค่ตื่นนอนมาเนี่ยสิ่งที่ใช้เป็นอย่างแรกก็คือดวงตาแล้วนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะย้ำโปรโมชั่นกันอีกหนึ่งรอบค่ะ
ค่ะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร C Byte by Happy Life Plus นะคะ ปกติ หนึ่ง กล่องบรรจุ สามสิบ เม็ดนะคะ ในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ ห้าสิบ สายแรกที่โทรเข้ามานะคะ ซื้อ สอง กล่องรับฟรีอีก หนึ่ง กล่องเป็น สาม กล่อง ในราคา สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท วันนี้ไม่ขายค่ะ ลดสูงสุดถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เท่ากับว่าซื้อราคาแค่กล่องเดียว แต่ว่าได้ไปถึง
ค่ะ
สามกล่องค่ะ
โอ้ และถ้าคุณผู้ชมสนใจโทรได้ที่เบอร์ไหนคะ
รีบๆโทรเข้ามาค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง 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 นะคะ หรือว่าช็อปผ่าน ไลน์ แอดได้ค่ะ ที่ ไลน์ แอด happy underscore shopping จัดส่งฟรีทั่วประเทศ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องรีบโทรนะคะ ราคานี้มีแค่ในรายการนี้เท่านั้นสุดพิเศษสำหรับแฟนๆ Nation ที วี ค่ะ และสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่นุ่นมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะ
ยินดีค่ะ